กันทั้งสองคันก็นั่ง
อ่ะสองคนนี้ดีใจไหมคะที่มาเจอเพื่อนเอาพูดเลยค่ะ
ดีใจค่ะดีใจมาก
ดีใจค่ะ
ครั้งต่อไปเราต้องมาอีกนะคะ
อีก
เราจะไม่พลาดนะคะ
เราใช้เวลานานมากกว่าจะได้เจอ
อันนี้พี่มาจากไหนคะนี่พี่น่ะ
จากเป็นเด็กน้อย
มาจากศรีเกตหรือเปล่าคะ
มาจากศรีสะเกษ
อ๋อจากมาครั้งแรกเนาะ
มาครั้ง
สัญญาว่าต่อไปเราจะไม่พลาด
จะไม่พลาด
โอเค
กันตลอด
อันนี้มาจากไหนคะ มาจากไหน
มาจากดาวอัง
มาโอ้มาจากดาวอังคารเป็นมนุษย์ต่างดาวหรือเปล่าคะ
รู้สึกว่าเป็นหุ่น
สวยจังเลยอับแสดงความรู้สึกที่ได้มาวันนี้ดีใจไหมคะเจอเพื่อน
ดีใจมาก
ค่ะ โอเค ขอบคุณค่ะ พี่จิ๋มนะคะ คนอะไรนะ
คนไร
คนอะไรในรุ่นน่ะ
คนหนีอะไร
ไม่รอคำตอบนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวโดนเซ็นเซอร์ ต่อไปนะคะ คู่นี้ค่ะ คู่นี้ค่ะย้อนแสงพี่ขอตรงนี้นะคะ ย้อนแสง
เอาเหล้าออกได้ไหมล่ะ
บอกแสดงความรู้สึกนะคะว่ามางานครั้งนี้นะคะ แสดงความรู้สึกเลย ตอบวิดีโอค่ะ พูดค่ะวิดีโอค่ะ ให้พูด
ไม่ต้องวิดีโอหรอกเอา
เอาวิดีโอคอลเหรอ
ไม่นุจะอัดวิดีโอเพื่อนทุกคนก่อนพูดก่อน
ไม่นึก ว่าวิดีโอคอลจะได้รู้ด้วย
เดี๋ยวค่อยถ่าย
ต่อเนาะ
ดีใจที่พบเพื่อน
จ้ะจ้ะ โอ้ค่ะค่ะ แล้วก็มาเป็นเขาเรียกว่าบอดี้การ์ดที่สุดยอดมากนะคะ ขอบพระคุณมากค่ะ
เดี๋ยวเจอกันทริปหน้า
จ้า ต่อไปนะคะพี่คนนี้มาจากไหนคะนี่พี่สมเดชมาจากไหน
อ๋อชุมพลบุรีตอนนี้มาเติบโตอยู่ที่ประโคนชัยตอนนี้ก็เลย
ดีใจไหมคะ ได้มาครั้งนี้น่ะ ดีใจไหมคะ
ดีใจครับครั้งที่สอง
ดีใจที่เท่าไหร่โอ้ครั้งที่สองโอเคจ้ะครั้งหน้าเราจะต้องเจอกันอีกเนาะ
ครั้งที่สองครับ ก็ไม่แน่เหมือนกันนะเผื่อบางคนมันอาจจะมี
รับปากไปก่อนพี่รับปากหน้ากล้องไปก่อนเบื้องหลังเราค่อยว่ากัน อันนี้มาจากไหนคะคุณพี่คะ
ชลบุรีครับ
มาจากชุมพลบุรีอ๋อพี่ดีใจไหมคะมาเจอเพื่อนครั้งแรกโอ้สุด
โอเคเลย
แมนบอนอแมนบอนอมึงจะตัวเด้อมึงจะตัวกูเด้อ
ยอดสุดยอด โอเคพี่รุ่งคะพี่รุ่งมาจากไหนคะ
โคราชครับ
โคราชบ้านเองเนาะ
ครับ
แม่บ้านอนุญาตให้มานะคะ
ครับ
โอเคค่ะ ดูแลตัวเองนะคะ
ครับ
ดีใจไหมคะนี่ เจอเพื่อนเยอะแยะเลย
ดีใจครับ
โอ้ขอบคุณค่ะ
ไม่ได้ลอยมา
คุณพี่มาจากไหนคะ
เป็นสีมณีเด้งค่ะ
โอ้
ทุ่งกุลาค่ะ จากทุ่งกุลาร้องไห้ไกลแสนไกลแต่ก็
โอเค โอ้ไม่ไกลค่ะไม่ไกล
มาเต็มใจมาค่ะดีใจมากค่ะที่มาได้เจอเพื่อน
ค่ะ โอ้ค่ะถ้าไม่มีพิธีกรนักร้องคนเก่ง ทีมงานเมื่อคืนเหงาเลย ขอบคุณค่ะ เป็นทุกอย่างเลย สองคนนี้มาจากไหนคะ ย้อนแสงย้อนแสงสอนแสง
ย้อนแสงย้อนแสง
พูดแสดงความรู้สึกเลยค่ะ
ปราจีนบุรีดีใจมากที่ได้รับเพื่อน
โอ้
แล้วก็ได้มาเจอ
เพื่อนชวส 10จ้ะ
แล้วก็ ครั้งต่อไปก็คงจะเจอกันอีกเรื่อย
โอเคค่ะนี่คือคำสัญญานะคะ อันนี้มาจากไหนคะ
มาจากโคราชครับมาจากโคราชครับ
โอเค
จัดใหม่เด้อจัดใหม่อยู่
ค่ะ โอเคโอเคใครยังไม่ออกกล้องเนาะนี่เฮ้
เที่ยวหน้าไปปราจีน
รถมันรันเอามันแน่เอาไอ้รถโง่มาใส่มันแน่
พ่อใหญ่จึ้มอ้าวพ่อใหญ่จึ้มดีใจไหมคะมาเจอเพื่อนน่ะเอารีบพูดเลย
ว่ามั่นใจครับ
บ่มั่นใจ โอ้ครั้งหน้าจะโดนลากมาอีกนะคะ
พูดแต่ละคำเนี่ยแหม
ต้องเตรียมตัวโดนลากนะคะ โดนฉุดนะว่างั้นเถอะ ฉุดขึ้นรถเลย
ว2 ว8รับทราบ
โอ้รับทราบโอเครับปากแล้วนะคะอ่ะพี่ร่วมจ๋าไหนพี่ร่วม
จ้า
อ่ะแสดงความรู้สึกเลยค่ะว่าเป็นยังไงบ้าง
แสดงความรู้สึกดีใจจ้า ดีใจได้เจอเพื่อนๆค่ะ ปีหน้าเจอกันใหม่นะเพื่อนๆนะ
มาทางนี้มันย้อนแสง มาทางนี้มาทางนี้มาทางนี้อ่ะพี่ขาวจ๋าพี่ขาวจ๋า
ดีใจมากที่สุดเลยค่ะ
เปิดหน้ากากด้วยจำไม่ได้
เพราะว่า
ไปบ้านเราบ้างเราจะได้ไม่ต้องเหนื่อยมาก
ตั้ง 4-5 ปีเนาะกว่าจะได้เจอกันน่ะ
จ้า
พอมาเจอกันอย่างนี้ก็มาเจอตรงนี้มันก็โอเค
โอเคจ้ะ
ดีมากๆค่ะ
จ้ะ 60 ปีแล้วยังมีเพื่อนเป็นกลุ่มเป็นก้อนเนาะแสดงความยินดีด้วยกับชวส10นะคะ
ขอให้เพื่อนๆแข็งแรงทุกคนมาเจอกันอีก
Moo Dang รายงานค่ะ ขอบพระคุณค่ะ